เราสามารถแยกอาการท้องเสียจากไวรัสและแบคทีเรียได้ยังไงคะอาจารย์
ของไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ 1 อาเจียนคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ถ่ายเหลวมันก็จะพบได้ในช่วงฤดูหนาว
เมืองไทยไม่น่าจะเจอปะคะเพราะเราไม่มีฤดูหนาว
อันนี้คือขึ้นอยู่กับว่าเรา define ฤดูหนาวยังไง
อ๋อ อ๋อ โอเค ค่ะสวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการประชาเชื้อรายการที่จะนำความรู้เรื่องเชื้อโรคนะคะออกสู่ประชาชนนะคะวันนี้น่าจะเป็นตอนที่ทุกคนน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีเนื่องจากว่าทุกคนน่าจะเคยมีอาการท้องร่วงท้องเสียอาเจียนอาหารเป็นพิษกันอยู่แล้วนะคะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคนี้กันนะคะกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านไวรัสวิทยาแล้วก็เป็นคุณพ่อที่มีความเชื่อมโยงกับอาการท้องเสียกันค่ะก็ขอต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กมล สุวรรณการค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ จะบอกว่า เชื่อมโยงกับ โรคท้องเสียคงจะไม่ได้หมายว่าเป็นคนท้องเสียอยู่ตลอดเวลาเนอะแต่ว่าเป็นนักจุลชีววิทยาที่ทำงานทางด้านโรคติดเชื้อทางเดินอาหารแบบนี้ดีกว่าโอเคแบบนี้ดีกว่าครับ
โอเคโอเค โอเคค่ะ
ประมาณนี้
ได้ค่ะงั้นแล้วก็ขอพูดคุยกับอาการท้องเสียกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรคท้องเสีย โอเคอย่างที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะคะทีนี้คำถามแรกเลยค่ะเนื่องจากว่าอาการท้องเสียจริงๆแล้วมันเกิดได้จากทั้งแบคทีเรียแล้วก็ไวรัส
<laughs> โอเค อืม อืม
เราสามารถแยกอาการท้องเสียจากไวรัสและแบคทีเรียได้ยังไงคะอาจารย์
โอเคก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเคยท้องเสียกันมาก่อน
ใช่ใช่
เนอะทุกคนเคยท้องเสียกันมาอาจจะตั้งแต่เด็กหรือผู้ใหญ่หรืออะไรก็แล้วแต่หรือทุกวันนี้แม้แต่คนนั่งดูอยู่ตอนนี้อาจจะท้องเสียอยู่หรืออะไรทำนองนี้ท้องเสียจริงๆแล้วเนี่ยเวลาอาการทางคลินิกเนี่ยมันจะมีอาการที่แตกต่างกัน
ใช่ใช่ อ่า
เนอะซึ่งอาการที่แตกต่างกันอาจจะมีสาเหตุมาจากโรคหรือการติดเชื้อที่แตกต่างกันคราวนี้เราจะมาเจาะจงเฉพาะในส่วนของไวรัสกับแบคทีเรีย
อืม ค่ะ
โอเคในแง่ของแบคทีเรียเนี่ยอาการท้องเสียเนี่ยอาจจะมีอาการที่ vary หรือเรียกว่ามีอาการที่หลากหลาย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยถ่ายออกมาเป็นเลือด
อืม
บางคนถ่ายออกเป็นมูกเลือด
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะถ่ายเหลว
ค่ะ
แบบนี้นะครับก็คือจะมีอาการถ่ายที่แตกต่างกันไปเราในฐานะนักจุลชีววิทยาเนี่ยจะได้
อืม
handle กับหรือว่าจะได้สัมผัสกับตัวอย่าง
อืม
แล้วเราก็จะเห็นว่า หน้าตาของตัวอย่างแต่ละคนเป็นอย่างไร เนอะคนที่ติดเชื้อแบคทีเรียอุจจาระเขาก็จะเป็นแบบหนึ่ง
อืม อ่า
คนที่ติดเชื้อไวรัสก็จะอุจจาระก็จะหน้าตาเป็นแบบหนึ่งหรือทำนองนี้ถึงบอกว่าเป็นคนที่เล่น เราพูดคำว่าขี้ได้ไหม <laughs>
ได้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 
ในรายการนี้เราพูดได้ใช่ไหมโอเคสบาย
ได้ ได้ ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
เราก็จะเห็นขี้เนี่ยที่ในรูปแบบที่แตกต่างกัน
อ่า
โอเคคราวนี้เราจะมาเจาะจงเฉพาะในแง่ของตัวเชื้อไวรัส
อืม
อย่างเดียวเนอะ ในกรณีของเชื้อไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่ อาการหรือลักษณะของอุจจาระจะเป็นลักษณะที่เป็น watery diarrhea หรือที่เราเรียกว่าการถ่ายเหลว
ก็ watery ก็คือเป็นน้ำ
ใช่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 
น้ำโอเคค่ะ
มันเป็นลักษณะของเป็นถ่ายเหลวเป็นน้ำหรือว่าเป็นโจ๊กออกมา แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าแบคทีเรียทำไม่ได้นะ มีแบคทีเรียหลาย ๆ ตัว เช่น Vibrio cholerae เนี่ยตัวนี้เนี่ยก็สามารถถ่ายเหลว มีลักษณะถ่ายเหลวได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าของไวรัสเนี่ยก็จะเด่นในแง่ของการถ่ายออกมาถ่ายเหลวมากกว่าหรืออะไรทำนองนี้
อ่า
และอาการอีกอาการหนึ่งของไวรัสที่เด่น ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับแบคทีเรีย
อืม
คืออาการคลื่นไส้
อ่า
คือส่วนใหญ่แล้วโน้ตให้กับประชาชนส่วนใหญ่ฟังว่า อาการการติดเชื้อเนี่ยของโรคทางเดินอาหารเนี่ยแน่นอนว่ามันมีหลากหลายสาเหตุ แน่นอนว่าอาหารเป็นพิษก็เป็นได้
อืม
หรือว่าเป็นจาก toxin อะไรอย่างนี้ก็เป็นได้
ค่ะ
แต่ในแง่ของไวรัสเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือ1อาเจียน คลื่นไส้อาเจียนอันนี้จะเด่นหรือจะนำแล้วก็ลักษณะของก็คือถ่ายเหลวประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะปกติแล้วมีไข้เหมือนกันไหมคะ
สามารถมีไข้ได้
ทั้งคู่เลย
ใช่แต่ก็แล้วแต่อาจจะเป็นไข้สูงก็ได้หรือไข้ต่ำก็ได้ก็แล้วแต่บุคคล
ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงไวรัสที่ทำให้เกิดอาการท้องเสียเนี่ยนึกถึงไวรัสอะไรบ้างคะอาจารย์
โอ้จริงๆแล้วเอางี้ก่อนเราแยกก่อนถ้าเกิดสมมุติในตำราหรือในห้องเรียนเราเนี่ยส่วนใหญ่เราจะมีอยู่2ตัวที่เด่น
อ่า ค่ะ อืม
1เราก็คือตัวที่เชื้อที่ชื่อว่า rotavirus
อ่า
ตัวนี้จะเด่นแล้วก็ค่อนข้างที่จะ มีการศึกษาค่อนข้างเยอะ
อืม
อีกตัวหนึ่งที่เด่นเช่นเดียวกันก็คือ norovirus
โอ้ชื่อใกล้กันมากเลยโนโรกับโรตา
โนโรกับโรตา
โอเค
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตัวของไวรัสที่ก่อโรคท้องเสียยังมีอีกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอะดีโนไวรัสแอสโตรไวรัสหรือซัฟโฟไวรัสก็ยังมีอีกตัวอื่นๆ แต่ตัวอื่นๆอาจจะไม่เด่นไม่ดังเท่ากับ2ตัวแรก
ทุกคนก็คงโอเคจำได้แค่ไวรัสก็ถือว่าเก่งแล้ว <laughs> โอเคค่ะอาจารย์พูดถึง
<laughs>
norovirus กับ rotavirus ชื่อนี้คุ้นๆเมื่อสักตอนช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่า norovirus ระบาดจากที่เมืองจีนใช่ไหมคะแปลว่าที่เราติดเชื้อไวรัสเนี่ยแปลว่าเราติดมาจากที่เมืองจีนหรือเปล่าคะ
โอเค ก่อนอื่นเราจริงๆข่าวเรื่อง norovirus เนี่ยไม่ใช่เป็นครั้งแรกหรือว่าไม่ใช่แบบคือในฐานะที่เป็นนักจุลชีววิทยาเราเนี่ยเจอข่าวแบบนี้มาอยู่เรื่อยๆโดยเฉพาะข่าวโรค
อืม อ่า อืม
norovirus rotavirus ระบาดนู่นนี่นั่นเราจะเจออยู่เรื่อยๆพูดง่ายๆมันเป็น
อืม
seasonal หรือเป็นฤดูกาลของมัน
อ่า
คราวนี้คือคำถามแรกคือว่ามันเป็น seasonal ที่เราเจออยู่ได้เรื่อยๆแล้วก็จะมีผู้ติดเชื้ออยู่เรื่อยๆคราวนี้คำถามถัดมาก็คือบอกว่าเอ๊ะแล้วเราติดเชื้อมาจากที่ประเทศจีนหรือเปล่าหรือว่าเชื้อมันแพร่มาจากประเทศจีนหรือเปล่าอันนี้เนี่ยจะพูดตามตรงว่าบอกค่อนข้างยาก
อืม อืม อ่า
บอกค่อนข้างยากมากเหตุผลเพราะว่าเราไม่ได้มีการ tracking หรือว่าติดตามเชื้อ
อือฮึ
ได้เข้มข้นขนาดนั้น
อืม
แต่จากการศึกษาคือการศึกษาของพวกเราเองเนี่ยเราก็พบว่าถ้าส่วนใหญ่แล้วถ้าเจอเชื้อ
ค่ะ
ที่บริเวณ ถ้ามี report ของเชื้อการติดเชื้อหรือว่าคลัสเตอร์ของผู้ป่วยเนี่ยเยอะๆในประเทศต่างๆใกล้ๆเราก็มีแนวโน้มว่าประเทศไทยก็จะมีอัตราผู้ติดเชื้อเนี่ยสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเราเห็นข่าวว่าเอ๊ะ
อืม อืม
ที่เมืองจีนระบาดนะที่ญี่ปุ่นระบาดนะหรืออะไรทำนองนี้เนี่ยก็มีโอกาสที่ประเทศไทยจะเจอได้เช่นเดียวกัน
โอเค
แต่ว่าทั้งนี้นะมันก็จะเป็น ฤดูกาลของมันครับ
คำว่าฤดูกาลแปลว่าจะเกิดเป็นช่วงตามฤดูกาล
ใช่ใช่
อย่างถ้าสมมติว่าเป็น norovirus เนี่ยส่วนมากจะพบได้ช่วงไหนคะอาจารย์
norovirus จริงๆทั้ง norovirus และ rotavirus เนี่ยจริงๆมันก็จะพบได้ในช่วงฤดูหนาว
อ่า
จากการศึกษาแล้ว ความชุกส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยจะอยู่ในช่วงของปลายธันวาต่อต้นมกรากุมภาประมาณนี้มักจะเจอกันได้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อ้าวแต่ถ้าจริงๆงั้นเมืองไทยไม่น่าจะเจอปะคะเพราะเราไม่มีฤดูหนาว
อันนี้คือขึ้นอยู่กับว่าเรา define ฤดูหนาวยังไงเนอะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค
เรา define ฤดูหนาวกันแบบตามสภาพอากาศหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว
โอเค
มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในต่างประเทศอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
เจอกันค่อนข้างเจอกันได้เป็นตามฤดูกาลแต่จริงๆประเทศไทยต่อให้เราไม่มีฤดูหนาวเราก็เจอเป็นลักษณะของ
อ่า
seasonal ของมันได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะถ้าเราสามารถพูดได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเชื้อประจำถิ่นนี่แหละแต่เพียงแค่เราอาจจะอยู่ในรับเชื้อมาจากในประเทศไทยเองหรือเราอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศไปประเทศจีนแล้วก็รับเชื้อมาถ้าพูดอย่างนี้ได้ไหมคะ
เอาจะเรียกว่า ในแง่ของเชื้อประจำถิ่นเนอะเราคงจะบอกว่ามันเป็นโรคที่เราเจออยู่ ทุกๆปีหรือทุกๆวันแบบนี้จะมากกว่า
อ่า
ถ้าจะบอกว่าเป็นลักษณะของเชื้อประจำถิ่นที่จะต้องเจอหรือ restrict เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นคงไม่ขนาดนั้นเพราะ
อ่า อ่าค่ะ
rotavirus กับ norovirus เราเจอกันทั่วโลกประมาณนี้ครับ
อ๋อโอเค โอเคค่ะทีนี้โรตากับโนโลมันมีกะมันเป็นเชื้อไวรัสอะไรนะคะอาจารย์
โอเคคราวนี้เราจะมาเจาะนิดนึงในแง่ของไวรัส2ตัวนี้คือ
ค่ะ
rotavirus กับ norovirus ผมขอเริ่มจากตัวของ rotavirus ก่อน rotavirus จริงๆเราวันนี้เรามีน้องมาด้วยอยู่ตรงนี้
อันนี้ตัวจริงเลยไหมคะ
อันนี้ตัวจริง
อ๋อ
เราจะเห็นว่า rotavirus เนี่ย มันมีลักษณะที่ถ้าเกิดสมมุติจริงๆอ่ะชื่อของ rotavirus อ่ะมันมาจากตัวของลักษณะของมัน ลักษณะของมันคือจริงๆมันเป็นภาษาละตินโรตามันเป็นภาษาละตินแปลว่าเหมือนกับกงล้อ
อืม อ๋ออ๋อ
เราจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นวิวตัวกลมๆแล้วก็มีแล้วคือตอนที่ดูจากผ่านกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นกลมๆแล้วก็แบบมีน้ำ
ค่ะ อ่า
แหลมน้ำยื่นออกมาแบบนี้เหมือนจะเป็นกรงล้อแบบนี้อันนี้เขาก็เลยชื่อว่า
ค่ะ
rotavirus
โอเค
นะครับประมาณนี้อันนี้คือ rotavirus มักจะพบการติดเชื้อได้แล้วก่อโรคท้องเสียอีกตัวหนึ่งก็คือที่ชื่อ norovirus norovirus เนี่ยถ้าเกิดสมมุติย้อนกลับไปอันนี้สมัยตอนที่ผมยังเรียนอยู่เนอะสมัยนั้น เราจะไม่ค่อยคุ้นคำว่า norovirus แต่เราจะคุ้นอีกตัวหนึ่งที่เราชื่อว่านอร์วอล์กไวรัส
ค่ะ ไม่คุ้นเลยค่ะแสดงว่า
แต่ว่ามันเก่ามากแก่มาก
แสดงว่าไม่อยู่ในช่วงนั้น ค่ะ
นอร์วอล์กไวรัสคราวนี้นอร์วอล์กมันมาจากอะไรจริงๆนอร์วอล์กไวรัสเนี่ยมันเป็นชื่อที่ตั้งตามสถานที่ที่พบการระบาดของเชื้อตัวนี้
อ่า
ย้อนกลับไปตั้งแต่น่าจะสักประมาณปี 1978 ประมาณนี้เลยตอนนั้นเนี่ยมีการระบาดของโรคท้องเสีย
อืม
ในโรงเรียนประถม
ค่ะ
ในเมืองนอร์วอล์ก
อืม
รัฐโอไฮโอประเทศสหรัฐอเมริกาตอนนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อตาม ตอนช่วงระบาดตอนช่วงแรกๆว่านอร์วอล์กไวรัส
โอเค
นักไวรัสวิทยาเนี่ยจะชอบตั้งชื่อตามสถานที่ที่มันเจอหรือว่าบางทีก็ไปเจอตามชื่อของ
อืม
host หรืออะไรอย่างนี้เรา
อืม
ไม่ได้มีความคิดซับซ้อนอะไรมากมายแล้วโนโรมาได้อย่างไรคราวนี้ตอนช่วงแรกๆเนี่ยเราก็เรียกว่านอร์วอล์กมาเรื่อยๆหรือถ้าเกิดเป็นตระกูลไวรัสที่ใกล้เคียงกันเราก็เรียกว่า
ค่ะ อืม
Norwalk like virus แต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มมีการเปลี่ยนน่าจะสักช่วงประมาณ 2002 หรืออะไรประมาณนี้มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อือฮึ
ตอนนั้นก็มีการเปลี่ยนชื่อของโนโรของนอร์วอล์กไวรัสเป็น norovirus ให้ทายว่ามาจากอะไรรู้ไหม
อืม ไม่รู้ค่ะ <laughs>
มาจากชื่อเดิมของมันคือ Norwalk N O R
ค่ะ
แล้วก็ Ohio ก็คือ
อ๋อ
O ก็เลยกลายเป็น N O R O
อ๋อ
Noro ไวรัส
ค่ะ
ประมาณนี้ครับ
สักวันหนึ่งจริงๆก็ไม่ได้อยากให้มีบางกอกไวรัสนะคะ
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวอีกหน่อยเราอาจจะมีบางกอกไวรัสเลยอะไรทำนองนี้
อ๋อ โอเคแล้วถ้าพูดถึงเรื่องการก่อโรคอาการท้องเสียค่ะมันให้อาการเหมือนกันไหมคะระหว่างโนโรกับโรตา
โนโรกับ rotavirus เนี่ยอันที่จริงแล้วมันถ้าเกิดอาการเนี่ยจะค่อนข้างแยกได้ค่อนข้างยากอย่างที่บอกว่าไวรัสเนี่ยมันก็จะก่อโรคที่ลักษณะเป็นอาเจียน
อา อือฮึ
คลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสีย
ค่ะ
แต่สิ่งที่เราปัจจัยที่เราจะดูส่วนใหญ่ก็คือในเรื่องของกลุ่มอายุหรือกลุ่มคนที่เสี่ยง
อา ค่ะ
มากกว่าในกลุ่มของ rotavirus เนี่ยกลุ่มคนที่เสี่ยงส่วนใหญ่ก็คือเป็นเด็กจาก study ของเราเนี่ยหรือว่าจาก study ทั่วโลกเนี่ยเราพบว่ากลุ่มเสี่ยงของ
ค่ะ
rotavirus ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเด็กเล็กก็คือในอยู่ในช่วงของอายุน้อยกว่า
อืม
5 ปี
อ๋อ
แต่ norovirus เนี่ยจาก study ก็พบว่า มีทั้งในกลุ่มของเด็กและกลุ่มของผู้ใหญ่
ค่ะ
ซึ่งของกลุ่มของผู้ใหญ่เนี่ยก็มีสามารถที่มีอาการรุนแรงท้องเสียอาเจียนนู่นนี่นั่นได้แต่ในกลุ่มของผู้ใหญ่ถ้าเกิดติดเชื้อ
อ๋อ
rotavirus
อืม
โดย study ส่วนใหญ่แล้วจะพบว่าอาการมักจะไม่ค่อยรุนแรงหรืออะไรประมาณนี้นะครับทีนี้การติดเชื้อเนี่ยของ
อืม
rotavirus กับ norovirus เนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึงในแง่ของ อย่างที่เราบอกว่ามักจะติดเป็นฤดูกาลแน่นอนเชื้อไวรัสทั้ง2ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตามฤดูกาล
ค่ะ
rotavirus เนี่ยชัดเจนว่ามีฤดูกาลของมันนะครับเราก็จะเจอข่าวในช่วงของอย่างที่บอกว่าปลายปีต่อต้นปี
ค่ะ อืม
แต่ในขณะที่ของ norovirus เนี่ยบางทีเราอาจจะเจอได้ในตลอดทั้งช่วงปีเลยเพราะว่าตัว
อ๋อ
norovirus เนี่ยจะสัมพันธ์กับการระบาดหรือเกิดการ
อาค่ะ
outbreak ยกตัวอย่างเช่นการระบาดในเรือสำราญการระบาดในศูนย์เด็กเล็กหรือในโรงเรียนหรือในโรงแรม
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเจอตัวการระบาดของ norovirus เนี่ยตลอดเกือบได้ทั้งปี
Outbreak นี่หมายความว่ายังไงนะคะอาจารย์
outbreak คือหมายความว่าเกิดการ ที่ไวรัสเนี่ยมีการติดเชื้อในกลุ่มคนที่อาจจะมารวมตัวกันณตอนนั้นยกตัวอย่างเช่นการที่แบบมีการจัดสัมมนา
ค่ะ อา ค่ะ
ขึ้นในโรงแรมหรือในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเสร็จแล้วเขาก็อาจจะมีการกินอาหารร่วมกันโดยเฉพาะการ
ค่ะ อืม
norovirus เนี่ยมักจะสัมพันธ์กับพวกการ contaminate หรือการปนเปื้อนในน้ำแข็งหรือในน้ำเหล่านี้ซะด้วยซ้ำ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็พอคนบริโภคน้ำแข็งหรืออาหารที่ปนเปื้อนไปก็จะมีการติดเชื้อไปพร้อมๆกัน
ค่ะ อา
อาจจะมีอาการรุนแรง
อ๋อ
แต่การติดเชื้อซ้ำครั้งที่2เนี่ยอาการมักจะไม่ค่อยรุนแรงและนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผู้ใหญ่มักจะไม่ค่อยมีการติดเชื้อ
ค่ะ
rotavirus ที่รุนแรงเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเคยติดเชื้อมาแล้วตั้งแต่เด็กนู่นนี่นั่น
อ๋อ อืมๆ
ในขณะที่เป็น norovirus เนี่ยอันนี้เนี่ย study จะไม่ค่อยชัดเจนนักสักเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ที่เราพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือมีการติดเชื้อซ้ำได้
อา
และการติดเชื้อซ้ำครั้งที่2เนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยตัวของ norovirus เนี่ยจึงค่อนข้างบอกยากว่าการติดเชื้อซ้ำจะมีอาการน้อยลงหรืออะไรยังไงก็อาจจะมีอาการรุนแรงได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ ต่อให้การติดเชื้อซ้ำจะทำให้ลดอาการรุนแรงแต่ว่าถ้าซ้ำบ่อยก็ไม่ดีนะคะซ้ำบ่อยแปลว่าอะไรนะคะเพราะว่าสุขอนามัยน่าจะไม่ดี
อันนี้ต้องกลับไปดู
ถูกไหมคะ
microbiota ของอาจารย์อัยฤทธิ์ในเทปนั้นเนอะว่าตัว microbiota gut microbiota หรือ
อ๋อ tie-in
gut microbiome มีความสำคัญยังไงกับสุขภาพของเรา
ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะหายเองได้ไหมคะเราไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์หรือกินยาเรามียาฆ่าเชื้อไวรัส2ตัวนี้หรือเปล่าคะ
ในแง่ของการรักษาเชื้อไวรัส2ตัวนี้เนี่ยมันสามารถรักษา หายได้เองเราไม่มียาต้านไวรัสที่จำเพาะเจาะจง
อ๋อ กับ2ตัวนี้โอเคค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็จริงๆก็ไม่แนะนำให้กินพวก antibiotic หรือยาปฏิชีวนะด้วยเพราะว่ามันใช้ไม่ได้ผลกับตัวไวรัส
อืม ค่ะ ค่ะอืม
เนอะแต่ว่าสองไวรัส2ตัวนี้เนี่ยไม่มียารักษาจำเพาะสิ่งที่ต้องระวังคือภาวะการสูญเสียน้ำอันนี้จะต้องระวังถ้าลูกหลานติดเชื้อหรือว่ามีอาการท้องร่วงอาเจียนเหล่านี้เนี่ยควรประเมินแล้วก็รีบไปพบแพทย์เพราะว่าโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงอย่างที่บอกมาถามว่าไม่ต้องไปพบแพทย์ได้ไหมจริงๆก็ขึ้นอยู่กับอาการ severity การเสียน้ำถ่ายบ่อยมากขนาดไหนถ่ายเยอะมากขนาดไหนแล้วก็ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ลองประเมินดูว่าแบบมีเรี่ยวแรงไหม
อืม อืม
หรือว่ายังสามารถกินข้าวได้ตามปกติไหมยังกินน้ำได้ตามปกติไหมหากพบว่าไม่ไหวแล้วควรรีบไปพบแพทย์แม้แต่กระทั่งเป็นผู้ใหญ่เองที่แข็งแรงดีก็ควรจะต้องประเมินอาการแล้วก็ระวังความเสี่ยงเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ขอ tie-in นิดนึงค่ะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงยาปฏิชีวนะกับยาฆ่าเชื้อไป กลับไปดูประชาเชื้อตอนก่อนหน้าได้นะคะตอนเชื้อดื้อยาค่ะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะโอเค
สำหรับใน episode นี้ถ้าเกิดใครกำลังกินข้าวอยู่อาจจะไม่ค่อยสะดวกกลับไปดูประชาเชื้อเทปอื่นๆได้
<laughs> ขายของ
ขายของ
ถ้าอย่างนั้นเรามีกลับมาที่ไวรัสก่อนนะคะถ้าอย่างนั้นเรามีวิธีป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะแบบสมัยก่อนที่เป็นโควิดระบาดเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าให้ ล้างมือสเปรย์แอลกอฮอล์เรายังสามารถสเปรย์แอลกอฮอล์ได้อยู่ไหมคะ
โอเคในแง่ของการป้องกันเนอะไวรัส2ตัวนี้เนี่ยเป็นไวรัสที่เราเรียกว่าเป็น naked virus
แปลว่าอะไรคะ
naked virus คือหมายถึงไวรัสที่ไม่มีเปลือกหุ้ม พอมันไม่มีเปลือกหุ้มมันจะแตกต่างจากพวกโควิดหรือว่าพวกของเชื้อไข้หวัดใหญ่อะไรประมาณนี้พวกนั้นเป็นไวรัสที่มีเปลือกหุ้มเปลือกหุ้มของมันเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นไขมัน
อ๋อ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอไขมันเนี่ยมันเจอกับแอลกอฮอล์มันละลาย
อ่า
แล้วมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ ดังนั้นแอลกอฮอล์เนี่ยฆ่าเชื้อโควิดได้ฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ได้นู่นนี่ได้
อืม
แต่พอในกลุ่มของไวรัสที่ไม่มีเปลือกหุ้ม
ค่ะ
พวกนี้แอลกอฮอล์ใช้ไม่ได้
อ่า
มันหมายความว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะป้องกันโดยการที่ล้างด้วยแอลกอฮอล์อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอ
โอเค
ดังนั้นไวรัสในกลุ่มนี้เนี่ยเราจึงแนะนำในเรื่องของการป้องกันโดยการล้างมือซะมากกว่าล้างมือให้สะอาด
ค่ะ
เพราะว่าส่วนหนึ่งของการล้างมือเนี่ยเรามีสบู่ที่ทำการถู
อืม อืม
นอกเหนือมันซึ่งมันก็จะดีนอกเหนือจากการฆ่าเชื้อไวรัส
อืม
ยังช่วยป้องกันพวกแบคทีเรียอื่นๆด้วย
อืม
รวมถึงเวลาที่เราล้างมือเนี่ยน้ำจะมีการ flow
อืม
ก็พวกเชื้อโรคหรือว่าเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยก็จะ flow มือออกไปทำให้
ก็ไหลผ่านมือไป
ใช่ทำให้มันมี mechanic ในการที่จะ ป้องกันหรือว่าลดจำนวนของเชื้อก่อโรคได้มากขึ้น อันนี้ในแง่ของการป้องกัน
อือฮึ
ที่เหลือก็คงจะเป็นกินร้อนช้อนกลางล้างมืออะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นนโยบายที่ยังใช้ได้อยู่
อ่า โอเค
แต่ในแง่ของการป้องกันเนี่ยก็คงจะต้องมาถามในเรื่องของวัคซีน
ใช่ใช่ค่ะ
วัคซีนเนี่ยของ norovirus เนี่ยเราไม่มีวัคซีนที่จำเพาะเจาะจงณตอนนี้นะครับณวันนี้ที่เราถ่ายกันอยู่เรายังไม่มี
อืม ค่ะ อืม
แต่ไม่แน่ก็คือข่าวเราก็มีข่าวแว่วๆมาว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา
อืม
โดยเฉพาะในแพลตฟอร์มที่ดูมีความเป็นไปได้เช่นแพลตฟอร์มของ
อืม
mRNA วัคซีน
อ่า
อันนี้เนี่ยก็อาจจะมี เร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีหรืออะไรอย่างนี้ออกมานะครับอันนี้คือในส่วนของ
ค่ะ
norovirus เนอะแต่ในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มของ
ค่ะ
rotavirus
ค่ะ
นะครับ rotavirus เนี่ยเรามีวัคซีน
อ๋อ
ซึ่งวัคซีนเนี่ยก็ช่วยในการป้องกันการติดเชื้อแล้วมีอาการรุนแรง
ค่ะ
แล้วเป็นข่าวดีด้วยเช่นเดียวกันว่าวัคซีนของ rotavirus เนี่ยปัจจุบันอยู่ในโปรแกรมวัคซีนแห่งชาติ
อ๋อแปลว่ายังไงนะคะอาจารย์
โปรแกรมวัคซีนแห่งชาติหรือเราเรียกว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐาน
ค่ะ
ที่เด็กไทยทุกคนจะได้รับการสนับสนุนของตัววัคซีนนี้ได้รับการฉีดวัคซีนนี้เราเพิ่งบรรจุวัคซีนนี้ประมาณสักปี
อ่า ค่ะ ค่ะ
2563 วัคซีนนี้ก็เลยพูดง่ายๆว่าเด็กที่เกิดหลังปี 2563 ก็จะได้รับวัคซีนตัวนี้เป็นวัคซีนพื้นฐาน
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณเกิดก่อนหรืออะไรทางนี้ก็ไม่เป็นไรมันยังเป็นถือว่าเป็นวัคซีนทางเลือกก็เราสามารถที่จะไปรับหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วในส่วนของ
โอเค
rotavirus เนี่ยในผู้ใหญ่เราก็ไม่ได้แนะนำ
อ๋อ
ในแง่ของการได้รับวัคซี
ค่ะ
นของ rotavirus เนี่ยก็จะเป็นในลักษณะของวัคซีนที่ได้รับง่ายคือการกิน
ก็คือหยอดไปโอเค
ใช่หยอดปากอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันจะเป็นการจำลองเหมือนกับการติดเชื้อ
อื
ก็คือสามารถกินตัวเชื้อไวรัสที่อ่อนแอเข้าไปแล้วหลังจากนั้นร่างกายก็จะมีภูมิคุ้มกัน
ม ค่ะ โอ้สะดวกดีนะคะไม่เจ็บตัวด้วยค่ะ แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่าเด็กน้อยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถรับวัคซีนได้ค่ะ
จริงๆในตามโปรแกรมเนี่ยก็คือจะสามารถได้รับตั้งแต่แรกเกิดแล้วก็จะมีทั้งหมด2โดสด้วยกันจริงๆวัคซีนของ
อา ค่ะ
rotavirus เสริมให้อีกนิดนึงมันจะมีอยู่2ชนิด
อืม
คือชนิด1สายพันธุ์กับชนิด5สายพันธุ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในแง่ของการป้องกันเนี่ยก็ให้ป้องกันการก่อโรครุนแรงที่ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่
อืม อา
ครับประมาณนี้
ค่ะ แล้วคำถามน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ทำวิจัยเกี่ยวกับ ไวรัสพวกนี้ยังไงบ้างคะ
งานวิจัยของเราเนี่ยส่วนใหญ่อย่างที่บอกมันเป็น seasonal เนอะ
ค่ะ
มันเจอที่อยู่ในทุกๆปีเลย
อืม
คำถามของเราคือเอ๊ะไอ้ที่เรามันเจอกันทุกๆปีเนี่ยมันยังหน้าตาเหมือนเดิมไหม
อืม
งานวิจัยของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นในลักษณะของการ characterize หรือว่าดูว่าไอ้เชื้อที่มันระบาดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันยังหน้าตาเหมือนเดิมไหม
ค่ะ
รวมถึงตัวนี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่จะส่งเสริมให้เช่นในอนาคตถ้ามีวัคซีน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างของโรตาก็ได้อย่างของโรตาเนี่ยวันนี้เนี่ยเอ๊ะ
อืม
เชื้อที่เราระบาดอยู่หรือเชื้อที่เป็นข่าวอยู่นะทุกวันนี้หน้าตาของมันเป็นยังไงวัคซีนสามารถป้องกันได้ไหมหรืออะไรไหมหรืออย่างในอดีตที่เราทำวิจัยเราก็พบว่าเอ๊ะถ้าเกิดสมมติผู้ใหญ่ติดเชื้อที่มันไม่ปกติขึ้นมาเราต้องมีคำอธิบายให้กับประชาชนว่า
อืม อืม อืม
ตัวเชื้อที่มันระบาดเนี่ยมันหน้าตาเป็นอย่างไรเรามีวิธีป้องกันไหมและวิธีป้องกันควรจะทำอย่างไรวัคซีนยังใช้ได้ผลอยู่ไหมอันนี้คืองานวิจัยที่เรายัง ทำอยู่แล้วก็พยายามตอบสังคมพยายามตอบคำถามให้กับสังคมอยู่
อ๋อวันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับไวรัส rotavirus แล้วก็ norovirus กับอาจารย์อย่างเยอะเลยค่ะก็หวังว่าเราจะไม่ต้องติดเชื้อไวรัสนี้เพราะว่า <laughs> ไม่อยากท้องเสียไม่อยากอาเจียนเพราะทุกคนน่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีว่ามันน่าจะทรมานอย่างเงี้ยค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์กมลเป็นอย่างมากเลยนะคะที่มาเล่าให้เราฟังค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จบแล้วหวังว่าทุกคนคงจะได้รับประโยชน์ สำหรับรายการวันนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะก่อนที่จะกดหยุดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Siriraj Microbiology Channel ด้วยนะคะสำหรับตอนต่อไปจะเป็นเชื้อตัวไหนฝากติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ